เออ แต่ว่าหนูจะติดไว้เวลาไม่หลายถุง
เออ เนื้อล้วน เอาเนื้อล้วน
เนื้อล้วนค่ะ
เนื้อล้วนนะ คนเดียวกันนะมา
เอา
เออคนเดียวกันอา
อืม
เอาของอายไปขายนะ
ม่าหลงแล้วอาม่าหลงแล้ว
อืม ไม่เป็นไรหรอก
จะให้หนูกินมะนาวนี่แหละเห็นไหม
แล้วเงินอ่ะ
อืม
เอาโทรศัพท์
สแกน สแกน
เอาโทรศัพท์หน่อย
หืม
ค่ะไปเจาะเลือดแล้วก็ดีขึ้นเยอะ
โทรศัพท์ มันก็จะเอาได้ไง
น้องพี่กับอายไม่มีเงินเลยเหรอ
จำไม่ได้ขอบคุณค่ะ
มีไหม
สาวขึ้นใช่ไหม
มีไหมเดี๋ยวแม่จ่ายให้
เอาได้ ฮะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ ฮะ
เอาหกสิบ
ค่ะมาเท่าไหร่คะวันนี้
อืม
ก็หนังเอ็นด้วย
หกสิบหกสิบ อืม
เอาหกสิบพอใช่ไหม
เออ หกสิบ อืม
ได้ค่ะ มาเอาผักดองไหม
อืม
เอ็มจ่ายเอาไปหน่อยเนาะค่ะจิ้มไม่เอา อีกถุงหนึ่งเหมือนกันหน้ามากอ่าเอาเอ็นเข่าที่เคยเอาให้ไปแบบนี้
นี่ไงถุงละหกสิบ มันมีถุงเท่าไหร่บ้างอะหกสิบเจ็ดสิบ
ได้นะคะยังค่ะ
พอหกสิบอ่ะ อืม
มาแต่กับดองอย่างเดียว
ขาหมูไหว้เจ้า
ได้แบบไหนคะ
เอาเด้อ
เอาหกสิบค่ะ
เนื้อหนังแล้วลูก
เอาเนื้อล้วนค่ะ
เนื้ออย่างเดียว
น่าเอาเนื้อหนังหรือเนื้อล้วน
เนื้อเออ โอเค เออ โอเค
ขอบคุณค่ะไม่หลายถุง
อืมมาม่าก็
ลืมบอกลืมบอกเมื่อกี้เจ้าแบบไหนคะเจ๊
พี่อันนี้เป็นเนื้อ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เมื่อวานมาไม่ขาย
จ้าไม่ได้ขายขอโทษทีไม่ทำไม่ไหว
โอนแล้วนะ
ร่างกายไม่ไหว ค่ะ
หมดวันละกี่ขาคะเนี่ย หรือว่าเป็นตัว
มามาเดินมาไม่เจอใช่ไหม
ใช่มา วันนี้เลยมาใหม่อีกรอบหนึ่งอ๋อเดี๋ยวขายเป็นชิ้นไม่ได้เป็นขา
ถ้าถ้าหนูเจอหยุดหลายวันหนูจะติดป้าย
อ๋อ ขาหมูไหว้เจ้า
อาม่า
อืม
สงสัยอาม่ามาจังหวะหนูไปบุญกระถิน หนูไปบุญกระถินสามวัน จ้า
น่ากิน แต่ไม่เห็นหมดขานะ
อ๋อ
อันนี้เขาไม่ได้เอาขา
เหนื่อยก็หยุดแต่ว่าช่วงที่อาทิตย์ผ่าน
อ๋อแล้วเขาเอา
เขาเอาขาแต่เขาล้อออกกระดูกออก
มาเนี่ยค่ะหนูไปทำบุญกระถิน
อ๋อเหรอเลาะเลาะกระดูกออกแล้วใช่ไหมอ๋อ
เราบุญกระถินก็สามวันละ
ของเรายังไม่ได้ใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อ
ได้ร้านหก
มาเลยต้องมา
ขอบคุณค่ะ
ต้องมาใหม่ต้องได้กิน
โอนแล้วนะคะ
ต้องได้กินต้องมาใหม่
ถ้าหยุดนะ หยุดหลายวันนะติดป้ายไว้นะลูกค้าไม่เคยดูป้ายเลย
เออ ไม่เคยดู
เขาเขาบอกว่ามาเห็นไม่เห็นของเขาก็เดินผ่านละแล้วเราก็ติดป้ายไว้นะม่านหนูก็ติดป้ายไว้นะที่ผ่านมาเนี่ยสามวันหนูติดไว้
เออ ดูดิ
ติดไว้ เออ แต่ว่าหนูจะติดไว้เวลา เออ แต่ว่าหนูจะติดไว้เวลาไปธุระหลาย
เออ
ๆ วันเนี้ยจะจะบอกลูกค้าไว้หลาย
เออ
ๆ วันอาม่าอาม่าถ้าอาม่ามาอย่ามาเร็ว
ดูดิน่ากินไหม
ถ้าบ่ายสามนี่ยังไม่เจอหนู
อื หมดวันละกี่ขาคะเนี่ย
อ่าไม่ไม่ไม่ค่ะถ้าหนูธุระเดี๋ยวเดือนนี้
กี่ขาคะเฮีย หมดวันละกี่ขา
ฮะ
หมดวันละกี่ขา
วันหนึ่งอะเหรอ วันหนึ่งก็เมื่อก่อนขายสองที่นี่ก็ประมาณหกสิบแต่ทีนี้ขายที่เดียวสี่สิบขา
โอ้ โอ้เพราะ
เนี่ยเลาะเลาะมาจากบ้านแค่นี้ละ
เพราะบางทีเราก็มาไม่ทันหมดก่อนแบบนั่นนะ
หกโมงก็หมดแล้วว่าเมื่อเมื่อวานก่อนไปกระถินกลับมาขายสองสามวันหกโมงหกโมงกว่าหมดละ
เออ อ๋อ อ๋อ
มัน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 ลูกค้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งแม่หนูหยุดหลายวันนะยิ่งลูกค้ามายืนรอ
โอเค
เดือนนี้หนูจะหยุดบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาปลา
กฐินไปทำบุญนะโอ้โหเอานี่ไขมัน
หนูเลี้ยงปลา ฝนหมดแล้วเดี๋ยวหนูจะเอาปลาออกก็จะหยุดสองวัน
อือหือ